ครับเบิ่งอันนี้ ไปเทแล้วสองอุ้ม รถดำ แต่เทแล้วสองอุ้มครับ โอ้ข้างนี้ไหม มันสิได้เฮ็ดใหม่เหรอ ครับสองอุ้มแล้วดิครับนี่ เขายังบ่ทันได้หมดอยู่ ระวังนี่หน่อยหนึง โอ้ได้หยังไปกิน นะครับสองอุ้มครับนี่ <laughs> ยัง โอ้แต่ว่าก็ถือว่าสั้นอยู่เนาะมองนี่ไหม
ไอ้มันจะไม่ได้ใช้รถสองคัน
คันเดียวก็หมด คันเดียวก็หมด มันเหลือด้านหน้าอยู่ ระวังรถเด้อ รถคุณ
รถรถรถ
นี่ครับหม้องเกี่ยว
เอียง โอ้ยเยี่ยมยาก
นี่ครับหม้อง เหลือหม้องนี้ละ เหลือสองหม้อง ตีได้ประมาณอุ้มหนึ่งพอดี
เดี๋ยวท่านเดียวที่ว่าจะย่อเข่าเต็มเด้อมาเทก่อนเงินตำรวจ แล้วให้น้องเอาลงทางไหน
พุ่นแล้วมองพุ่นพุ่นแล้ว โอ้โห ดิบดิบดิบ เหลืออีกประมาณอุ้มหนึ่งพอดี พ่ออยู่ ขาก็รถวิบากไปเลยเบ้อกูบอกให้ นี่ครับเหลืออยู่หมองนี่ละหมองสองสองล็อกที่เราเห็นเนี่ยครับ กาดเกี่ยวหมด ถ้ากะถัดมาจังสิมาเกี่ยวอีกงานนี่นะครับนี่ โอ้ไปรู้สึกว่าหมองนี่หญ้าหลายเนาะ เดี๋ยวเบิ่งไหมเขียวลุ่มอยู่
ตาโอ้ยพญายพงมาไปขายเขาตัวแม่
ครับ ครับต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับนี่ ก่อนหน้านี้ก็เทไปแล้ว สองอุ่มนะครับก่อนหน้านี้ เทไปแล้วสองอุ่ม มันนี่ก็ เหลืออีกสองล็อกนี่ก็สงสัยจะได้ประมาณอีกกลุ่มหนึ่งนะครับพอดีพอดีแล้วครับเต็มรถ หกล้อ รถดำหกล้อคันนี้พอดี นะครับ พี่น้องก็จะนี่
ไอ้มันบ่มีเลื่อยค่ะมีเลื่อยของผ้าตัดเดี๋ยวนี้เลย
มาตัดเอาคัน หง
มา
หง มาตัดเอาใส่คันเขาคันน้อยๆไปขายเนี่ยไปขายให้เนี่ย
มา อีหลาบอกอีตามาไปขายเขาได้ลูก
ตัดเอาไปขายแล้วนี่จะไปขายให้ไม่ได้แก้เขาไม่ไปขายกัน
นะครับ เลือกล็อกนั่นละล็อกหนึ่ง ล็อกนั้นงามเยอะครับนั่นสงสัยจะเป็นอุ้มเคิงไปละ
เดี๋ยวเลยมาตัดใส่รถคันไปขายก็ได้
คันยางนั่นอีหลีก็ ประมาณอุ้มก็อีกเครื่องอุ้มหมดแล้วครับ
คันละหกร้อย
ประมาณอุ้มอุ้มหนึ่งก็อีกเครื่องหนึ่ง คัน
เขาว่าส้มมัน
งานนั้นล็อกนั้นมัน มันงามนะครับ แต่ว่าก็เหลียวไปก็
ไปตัดมาจะไปขายให้เนี่ยได้สองตันอยู่เนี่ย
เขาก็ไปซิ นั่นอยู่เดะครับ
ตันละหกร้อย
นะครับ ปึ๊บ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 ไปเลย นะครับ
น้ำมันอีกกี่คน
นี่ล่ะสองล็อกนี่แหละครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมนะครับเด้อขอบคุณครับ